ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่ด็อกลอตโต้เอไเป็นประจำเช่นเคยนะครับในช่วงรอบแรกๆนะครับเช้าๆนะครับสูตรหวยก็จะค่อนข้างจะเข้าดีนะครับเปิดสูตรขึ้นมานะครับนี่ครับเจอห้องแบบนี้ครับห้องสีเขียวแล้วก็ห้องแถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับเลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับอ่านี่ครับหนึ่สามสี่ห้องเลยครับช่วงเช้าๆนะครับก็ สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหัวยี่กีด็อกเลโต้เอครับก็เป็นการคำนวณสูตรหวยี่กีด้วยระบบ AI นะครับ AI จะคำนวณตัวเลขแล้วก็ให้เราสามารถแทงตามกันได้เลยนะครับนี่ครับให้เลือกห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับอ่านี่ครับดูจากเส้ิตีด้านล่างแบบนี้นะครับด้านล่างแบบนี้ครับสีเขียวคือเข้านะครับแบบนี้ครับอ่ะ มาดูห้องนี้นะครับสีเขียวคือเข้านะครับส่วนเลขหนึ่งสองคือไม่เข้านะครับหากไม่เข้าแทงทบได้ทันทีครับนี่ครับสองห้องนี้ครับตัวนี้ก็สองตัวบนก็น่าเล่นนะครับแล้วก็สองห้องนี้ครับสองตัวล่างแบบนี้ครับก็น่าเล่นนะครับเลือกห้องได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาแทงตามสองตัวบนนะครับนี่ครับเดี๋ยวแอดมินจะเลือกห้องนี้นะครับจะตามห้องนี้นะครับเลือกตามได้เลยนะครับทั้งหมดแบบนี้ครับ อ่านต่อไปที่หน้าเว็บนะครับสูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้เลยครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้ครับนี่ครับแอดมินก็จะเอาสูตรดอลโต้อไอนะครับก็มาเจาะหาเงินกับเว็บนี้เป็นประจํานะครับอ่านนี่ครับมาที่แทงหวยครับอ่าไปเลยครับนี่ครับเป็นยี่กี่เฮียหมานะครับตัวนี้ก็จะออกผลทุกๆข้านาทีครับเอาสูตรมาเจาะหาเงินได้เลยครับรอบที่สี่เก้าครับ นี่ครับมาที่สองตัวบนครับสองตัวบนครับกลับมาดูที่ตัวสูตรนะครับอดมินจะตามห้องนี้นะครับอดมินจะตามห้องนี้นะครับนี่ครับสูตรให้รอบที่สี่สิบเก้าครับนี่ครับให้เลขคู่ครับรูดหน้าครับไปที่รูดหน้าครับเลขคู่ครับศูนย์สองสี่หกแปดนะครับนี่ครับใส่ราคากดยืนยันส่งคยได้เลยนะครับเรียบร้อยครับนี่ครับแทงเสร็จแล้วนะครับ สำหรับตัวเว็บนี้ก็จะมีหวยยี่กิี่ให้แทงนะครับทั้งหมด2 6 4รอหบรอบนะครับให้แทงตามหาเงินกันได้ง่ายๆเลยนะครับของแอดมินก็ตามรอบที่49นะครับนี่ครับเดี๋ยวรอลุ้นออกผลอีกหนึ่งนาทีครับค่อนข้างที่จะออกผลเร็วนะครับครับกลับมาที่ตัวสูตรนะครับระหว่างที่รอผลครับนี่ครับระหว่างที่รอผลนะครับแอดมินก็จะแนะนําเพิ่มเติมนะครับสำหรับห้องนี้นะครับถ้าใครเลือกเล่นห้องนี้นะครับ ห้องแบบนี้ครับแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันนะครับเลขจะมีความแม่นยําสูงนะครับแล้วก็สูจะผิดไม่เกิน3ามรอบนะครับหากผิดสามารถแทงทบได้ทันทีครับนี่ครับมีหนึ่งสองครับแล้วก็เข้ายาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็มายาวๆแบบนี้ครับหนึ่งสองครับนี่ครับเจ็ดรอบครับแล้วก็มาสลับครับหนึ่งรอบครับแล้วก็เข้านะครับส่วนแอดมินก็ตามห้องนี้อยู่นะครับรอบที่สี่สิบเก้าครับ อ่าโอเคครับนี่ครับเหมือนกันครับสูตรห้องนี้นะครับก็เล่นได้ครับสําหรับห้องแบบนี้นะครับก็สามารถแทงตามได้อ่าโอเคครับนี่ครับนี Terra ่ครับเครดิตปรับเข้าแล้วครับถูกหวยแล้วครับเดี๋ยวรอสถิติขึ้นนะครับถูกหวยแล้วครับรอบนี้ครับเครดิตดังนะครับเข้าแล้วครับอ่าเนี่ครับเดี๋ยวรอสถิติขึ้นนะครับเราเราซื้อรอบที่สี่สิบเก้านะครับนะหลังจากหวยออกก็รอเครดิตปรับสักครู่ครับ รอสูตรปรับนะครับอ่านมายังครับนี่ครับอ่าโอเคครับนี่ครับมาแล้วครับนี่ครับสถิติเข้าแล้วครับหนึ่งสองครับเข้าสองรอบติดนะครับก็มีสลับมาหนึ่งรอบนะครับสําหรับช่วงเช้าเช้านะครับสูตรห้องนี้ครับนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดรอบครับแล้วก็มีสลับมาหนึ่งรอบนะครับที่ไม่เข้าครับก็เป็นแปดเป็นเก้าเลยครับนี่ครับนับรวมกันได้เลยนะครับนี่ครับ สำหรับตัวสูตรนะครับก็เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ A.I นะครับนี่ครับสำหรับห้องต่างๆก็เปิดดูแล้วเลือกแทงตามกันได้เลยนะครับ่กลับมาดูที่หน้าเว็บครับมาดูครับว่าเครดิตเข้าหรือยังนะครับอ่านี่ครับรอบที่49นะครับถูกไปแล้วครับนี่ครับจ่ายมาแล้วครับสีเขียวยาวๆเลยครับแบบนี้นะครับนี่ครับรอบที่49นะครับ ียบร้อยนะครับก็เข้านะครับสําหรับตัวสูตรนะครับก็จะมีการําดูรายงานผลย้อนหลังด้วยนะครับนี่ครับมีรายงานผลย้อนหลัง15รอบล่าสุดนะครับ2เลขท้าย2ตัวบนนะครับออกอะไรบ้างนะครับนี่ครับเราก็ถูกเลขท้าย2ตัวนะครับสองหนึ่งนะครับนี่ครับถูกแล้วครับจ่ายมาแล้วนะครับ หากใครสนใจสูตรนะครับสูตรดีๆแบบนี้นะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับแอดด็อกลัตโตัวนี้ครับใส่แอดตั้หน้านะครับอ่ะนี่ครับตัวสูตรก็จะคำนวณรีเฟชให้ตลอดนะครับถ้าเลขเปลี่ยนหรืออะไรนะครับนี่ครับก็จะตัวรีเซตตัวนี้ครับถ้าขึ้นกับพรีแบบนี้ครับก็ระบบจะรีให้ใหม่นะครับในอีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวแอดมินก็แทงตามไปเลยครับอีกหนึ่งรอบแบบสูตรค่อนข้างที่จะเข้าดีนะครับนี่ครับมาเลยครับเดี๋ยวแทงต่อเลยนะครับรอบนี้ครับก็เลือกห้องเดิมได้นะครับหรือว่าเลือกห้องไหนได้ครับนี่ครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับแทงตามได้เลยครับแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีเงินครับเดี๋ยวแอดมินจะแทงตามห้องเดิมนะครับ มาที่รอบที่ห้าสิบครับนี่ครับสสิติเข้าแบบนี้นะครับสวยๆยาวๆแบบนี้ครับรอบที่ห้าสิบครับ2ตัวบนครับนี่ครับ2ตัวบนดูตรงนี้นะครับให้เล็กคู่ลูดหน้าครับมาที่หน่าเว็บเลยครับมาที่แทงหวยครับตรงนี้ครับมาที่ยี่กี่เงี้หมานะครับตรงนี้ครับคลิกเลยครับรอบที่ห้าสิบครับรอบที่ห้าสิบ สองตัวบนครับจ่ายทันทีครับเก้าสิบสองบาทครับไม่ต้องทําเทิร์นหรือว่าสะสมแต้มนะครับมาครับมาที่ตัวสูตรนะครับสูตรให้เลขคู่รูดหน้านะครับสูตรให้เลขคู่รูดหน้าครับมาเลยครับรูดหน้าครับเลขคู่ครับศูนย์สองสี่หกแปดนะครับโอเคครับ เส่ราคายืนยันได้เลยนะครับอ่านเรียบร้อยครับค่อนข้างที่จะขนเร็วนะครับรอบที่ห้าสิบแบบอ่าโอเคครับก็เปิดสูตรขึ้นมาก็ดูสูตรเลือกห้องนะครับแล้วก็ซื้อตามแทงตามกันได้เลยครับง่ายๆครับอ่านนี่ครับเดี๋ยวไม่รู้นะครับว่าจะเข้าสามรอบติดหรือเปล่านะครับก็มีสลับมาหนึ่งนะครับถ้างนั้นเข้ายาวๆเลยนะครับสำหรับสถิติห้องนี้ครับเดี๋ยวรอขดอีกหนึ่งนาทีครับ ขั้นตที่จะออกผลเร็วนะครับนี่ครับหากใครสนใจสูตรนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับแอดด็อกโต้เอไอตัวนี้นะครับนี่ครับใส่แอดนำหน้าเข้ามาด้วยนะครับแอดมินก็จะคอยสอนสูตรแล้วก็ให้คําแนะนําอยู่นะครับระหว่างที่รอผลนะครับนี่ครับก็ดูได้ครับสองตัวล่างแบบนี้ครับสถิติย้อนหลังนะครับนี่ครับสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูด้วยนะครับสาหรับเลขท้ายสองตัวล่างครับ สำหรับแอดมินก็ตามสองวบนอยู่นะครับนี่ครับสถิติย้อนหลังสิบห้ารอบล่าสุดนะครับล่าสุดออกสองหนึ่งครับนี่ครับเลขสวยๆนะครับเดี๋ยวมาตามดูห้องนี้นะครับว่าจะเข้าสามมวดติดหรือเปล่านะครับเลขท้ายสองวบนครับนี่ครับสถิตินะครับห้องนี้ครับก็ก็ตามสองรอบนะครับสองรอบแล้วนะครับรอบนี้ครับโอเคครับนี่ครับมาอีกแล้วครับเสียงแค่ดิต ดังเข้าแบบนี้ครับเสียงสวรรค์เลยครับเงินเข้านะครับถูกหวยแล้วครับง่ายๆครับโอเคครับเดี๋ยวลอสูตรปรับนะครับรอบที่ห้าสิบครับอ่าโอเคครับถูกหวยอีกแล้วครับรอบนี้ครับถูกติดๆยาวๆครับถูกหวยยี่กี่แบบนี้ครับด้วยสูตรหวยยี่กี่ดอกล้อโต้ไอนะครับอ่าโอเคครับเข้านะครับเมื่อสักครู่ครับสูตรก็ปรับไปแล้วนะครับเพราะว่าสูตรรีตรงนี้ครับรีอีกหนึ่งรอบนะครับนี่ครับ สูตรก็ปรับใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับก็สถิติก็เลยไม่ขึ้นนะครับเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับตัวสูตรของเราก็จะเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ A I นะครับก็จะจับใหม่แล้วนะครับจับสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าเว็บได้ครับว่ารอบที่50เราถูกหรือเปล่านะครับมาที่โพยหวยได้เลยครับโพยหวยครับนี่ครับอ่านี่ครับรอบที่50นะครับ สำหรับหน้าเว็บก็จ่ายมาแล้วครับนี่ครับถูกแล้วครับสีเขียวยาวๆแบบนี้นะครับถูกสองรอบนะครับสองไม้อย่างนี้ครับซื้อง่ายๆครับรอบที่สี่สิบเก้าครับแล้วก็รอบที่ห้าสิบครับถูกยาวๆแบบนี้ครับโอเคครับแอดมินก็จะเอาสูตรมาจ่อหาเงินกับเว็บนี้นะครับนี่ครับเป็นเว็บเฮมหมายตัวนี้นะครับที่แอดมินเอาสูตรมาจ่อหาเงินเล่นอยู่นะครับเป็นรูปนี้เลยนะครับภาพนี้เลยนะครับไปครับ กับัาทีตัวสูตรครับก็แบบนี้ครับใครสนใจสูตรนะครับสนใจสูตรนะครับสถิติแล้วก็เข้าแบบสวยๆหาเงินง่ายๆแบบนี้นะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับแอดด็อกโลโต้เอตัวนี้นะครับก็แอดมินคอยให้คําสอนแล้วก็คอยให้คําแนะนําอยู่นะครับก็จะมีกลุ่มแนะนําให้ฟรีนะครับสอนสูตรฟรีครับก็ตัวนี้ครับก็สนใจสูตรนะครับแอดไลน์เข้ามาครับ ขอทุกคนเอาสูตรหวยยี่กี่ดอกลอตต้อไอนะครับไปใช้หาเงินรวยๆกันทุกคนนะครับแบบนี้ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆด้วยสูตรหวยยี่กี่ดอกลอตต้เอไอนะครับอย่าลืมทักไลน์เข้ามานะครับแอดมินคอยสอนแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่นะครับขอทุกคนโชคดีครับรวยๆครับสวัสดีครับ